สวัสดีครับพี่แตมนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้พี่มีพัสดุอย่างหนึ่งนะครับจะมาแกะให้น้องๆดูกันนะครับเนื่องจากเป็นพัสดุที่ส่งมาจากแรนนี่เลยส่งมาจากร้าน Pony TH Shop นะครับหรือว่าร้านของพี่ไบค์นะฮะที่ฝากมาแกะด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นอะไร พร้อมนะ เฮ้ยกล่องลุ้นสกุชชี่7ชั้น7ชั้นทุกๆชั้นที่แกะจะมีคำใบ้ให้ใช้คำใบ้ที่ให้เพื่อทายก่อนเปิดชั้นสุดท้ายจะต้องทายให้ถูกทั้งลักษณะกลิ่นและยี่ห้อหากทายผิดเรามีบทลงโทษแนบไปด้วยกรณีทายผิดจะต้องกินลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์จำนวน5เม็ด เอาจริงดิกินลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์5เม็ด ตอนนี้ก็จะเป็นบทลงโทษของเขานะครับคือถ้าสมมติว่าเราทายในกล่องผิดอะเราจะต้องกินลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์จำนวน5เม็ดซึ่งเป็นลูกอมที่พี่แบบ โอเคแล้วนี่ก็คือรูปแบบของกล่องของเขานะครับกล่องลุ้นสกุชชี่7ชั้นนะจากร้าน Pony TH Shop วันนี้พี่อาจจะเสียงแหบๆนะครับเพราะว่าพี่ไม่ค่อยสบายนะเดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันเลยกว่าครับว่าข้างในจะมีคำใบ้ให้เราลุ้นสกุชชี่อะไรกันบ้างนะระดับพี่นะเซียนๆแบบเนี้ยพี่ไม่เคยทายผิดหรอกถ้าพี่ทายผิดเอาตีนมาถีบหน้าพี่เลยเฮ้ยเอาเท้ามาถีบหน้าพี่เลยฮะพร้อมนะจะเริ่มแกะละน้องๆช่วยกันทายด้วยนะครับผมว่าคำใบ้ที่พี่บอกไปเนี่ยเป็นสกุชชี่อะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะต้องค่อยๆแกะอย่างประณีตนะครับอย่าเพิ่งแกะกระจุยกระจายเนาะคำใบ้แรกนะครับเขียนมาว่า do not eat เป็นแปลว่ากินไม่ได้นะฮะก็เป็นสกุชชี่ทุกชิ้นเนี่ยจะเขียนว่า do not eat นะอันนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร เรามาแกะชั้นที่2ดีกว่าว่าจะมีคำใบ้อะไรหล่นมาบ้าง อ้าว ทำไมไม่มีคำใบ้อะไรเลยอ่ะ เป็นสีของเขาเหรอ นี่คำใบ้ที่3นะครับพี่เดาเลยว่าต้องเป็นโอริเกอร์นะฮะ ง่ายมากๆระดับเซียนแบบพี่เลยนะ โอริเกอร์นะครับ O R I K E R โอริเกอร์เป็นชื่อแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะฮะนอกสกุชชี่ คำใบ้ที่4นะครับเป็นกระต่ายแบบนี้โอริเกอร์มันมีกระต่ายด้วยเหรอแบรนด์สกุชชี่โอริเกอร์ทำกระต่ายด้วยเหรอ นึกไม่ออกฮะโอริเกอร์กระต่าย do not eat สีฟ้า เอาไว้ก่อนเดี๋ยวดูทีเดียวแกะเลย คำใบ้ที่5คือคำว่าหัวใจนะฮะหัวใจ โอริเกอร์ หัวใจกระต่ายมันคืออะไรเนี่ย ต่อไปเรามาแกะดูคำใบ้ที่6กันนะฮะมันมีทั้งหมด7คำใบ้เนาะอีก2คำใบ้ช้างสีชมพู คำใบ้ที่6นะครับช้างสีชมพู คุณละ ได้ถูกแน่นอนพี่ถูกแน่นอนถูกแน่นอนต่อไปเป็นคำใบ้สุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะแกะดูข้างในว่าเป็นสกุชชี่อะไรนะฮะ กินลูกอมเลยก็ได้ ไม่น้องยังไม่ได้ตอบแสดงว่าน้องอย่าเพิ่งกินลูกอมยังไม่กินเราก็ครบทั้งหมด7ชั้นแล้วนะครับแล้วข้างในนี้ก็จะเป็นสกุชชี่1ชิ้นนะข้อที่ถูกต้องถ้าเราทายถูกมันคืออะไรนะฮะเราจะได้ไม่ต้องโดนลงโทษโดยการกินอมแฮร์รี่พอตเตอร์นะเดี๋ยวเรามาทวนดูคำใบ้กันก่อนนะครับผมว่าคำใบ้มีอะไรบ้างคำใบ้แรกที่ให้มานะครับก็คือนี่เลย do not eat ซึ่งเหมือนเป็นคำเตือนของหลังสกุชอย่างที่2คือมันโล่งๆอ่ะ มันเป็นสีของเขาพี่ก็ไม่แน่ใจ OR-K ซึ่งมันก็คือ โอริเกอร์นะฮะเป็นแบรนด์สกุชชี่แบรนด์หนึ่งนะฮะกระต่ายมุ้งมิ้งมันเกี่ยวอะไร มันเกี่ยวอะไรรูปหัวใจนะฮะ และนี่คือคำใบ้ที่6ที่ทำให้พี่มั่นใจมากๆนะครับว่าข้างในมันต้องเป็นสกุชชี่ที่พี่รู้จักแน่นอนแล้วคำใบ้สุดท้ายคือกินลูกอมเลยก็ได้ซึ่งเราจะไม่กินนะวันนี้เพราะเรารู้ว่าข้างในคืออะไรและคำตอบที่ถูกต้องที่พี่คิดว่ามันถูกมากๆแล้วมันต้องใช่ 5,000 ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่ใช่ให้ถีบหน้าพี่เลยนะครับในกล่องนี้นะครับมีสกุชชี่ที่เรียกว่าเป็นสกุชชี่ Elephant สีชมพูหรือเป็นสกุชชี่ช้างสีชมพูนะครับของแบรนด์โอริเกอร์นะฮะต้องถูกนะฮะพร้อมนะฮะเฉลยดีกว่า พร้อมกันนะ1 2 3ฮะ อ้าว มันไม่ใช่สีชมพูเหรอ เอานึกว่าสีชมพูนี่เดี๋ยวขอดู หายไปไหน จะต้องทายให้ถูกทั้งลักษณะสีและยี่ห้อ อ้าวมันไม่ใช่สีชมพูหรือ โอ้โหโคตรมั่นใจว่าเป็นสีชมพูไม่อยากกินลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์เลยอะ เขาบอกว่านะครับถ้าทำทายผิดนะฮะจะต้องโดนลงโทษนะครับด้วยการกินอมแฮร์รี่พอตเตอร์5เม็ดโดยห้ามส่องนะครับว่าเม็ดนั้นจะมีสีอะไรให้เทออกมาแล้วก็กินเลย5เม็ด พี่จะโดนลงโทษนะฮะด้วยการกินอมแฮร์รี่พอตเตอร์5เม็ดนะครับที่เขาส่งมาให้ลงโทษนะฮะโดยห้ามมองในกล่องด้วยว่ามันเป็นอะไรเม็ดโอ้5เม็ดพอดีว่ะ พร้อมฮะพร้อมโดนลงโทษนะฮะ5 4 3 2 โอเคครับเราไปครับพี่ก็ทายสกุชชี่ที่พี่ไบร์ทร้าน Pony TH Shop ส่งมาให้ผิดนะครับ ผิดเพียงแค่สีนะครับ ผิดเลยนะฮะสำหรับวันนี้พี่แตมขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์พี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะฮะสวัสดีฮะ